กระต่ายอยู่ข้างหลังไปโน่น
ไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆ กดติดตามปุ่มนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล วันนี้นะคะนี่แก๊งเดิมอีกแล้วนี่
ชาวแก๊ง
เราจะมาเล่นการละเล่นไทยอะไรเอ่ย
การเล่นไทย
หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตา
มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลังแบบสยอง
แบบ
เราไม่มีตุ๊กตาเรามีแต่หัวตุ๊กตา
จะบอกว่า
มอนซ่อนผ้าหัว
อันนี้คือมอญซ่อนผ้าที่สยองขวัญที่สุดเท่าที่เคยมีมานะ เราจะใช้ไอ้นี่แทนผ้าที่ใช้
กติกาเป็นไงเอ่ยเราเดี๋ยวเราโอนให้ออกก่อน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะโอนได้ออก แล้วก็คนที่
หาคนเป็นมอน
หาคนเป็นมอน พอมอนเสร็จปุ๊บก็จะวิ่งรอบคนที่นั่งวงกลมอยู่ แล้วก็เอานี่ไปวางหลังใคร ถ้าคนคนนั้นเขาไม่รู้ตัวแล้ววิ่งไล่ไม่ทันก็ต้องเป็นสลับกันเป็นไปเรื่อยๆ
โอเค
เดี๋ยวไปเล่นกัน เดี๋ยวตอนนี้มาโอน้อยออกก่อน
ไม่เอาใหม่โอ้น้อยน้อง
โอน้อยออก
อ้าว โอเคตอนนี้ก็นั่งเป็นวงกลมนะครับสำหรับ5ที่เนาะเว้นเผื่อเอาไว้ที่หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวร้องเพลงเริ่มกันเลย
มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไว้นี่ฉันจะตีตูดเธอตูดใครตูดมันตูดกันไปเงียบ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไปนู่นไว้นี่ฉันจะตีตูดเธอ
โอเค
มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
ไว้โน่นไว้นี่ฉันจะตี
ไปนู่นไว้นี่ฉันจะตีตูดตูดใครตูดมันตูดอะไร มีความลุ้นมาก มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
ซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้โน่นไว้นี่ฉันจะตีตูดเธอ
ไปนู่นไว้นี่ฉันจะตีตูดเธอตูดใครตูดมันตูด
หมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีตูดเธอ ไม่เห็นเลย มัวร้องจริงเลย
จบไปแล้วนะคะสำหรับมอญซ่อนผ้าสุดสยองขวัญของพวกเรา
เหนื่อยมากเลยอ่ะไม่คิดว่าจะเหนื่อยขนาดนี้
จะบอกว่าแอบหอบ
กรี๊ดกระจายมาก
ยัง แอลฮาเป็นกิจกรรมที่
สนุกไหมครับสนุกไหมครับ
สนุกสนานสนุกไหมเอ่ย
สนุก
เหนื่อยมาก
เหนื่อยอยู่ค่ะเหนื่อยอยู่ตอบไม่ทัน
หอบ
สนุกด้วยแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะแถมเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่ควรอนุรักษ์เอาไว้ด้วยวันนี้พวกเรา
ใช่
EP 2 แล้วนะคะก็ลาไปแล้วเท่านี้นะเดี๋ยว EP 3 ใครอยากให้เล่นอะไรการละเล่นอะไรก็คอมเมนต์บอกข้างใต้ได้เลยนะคะไว้ไปคุยกันในคอมเมนต์นะวันนี้ลาไปแล้ว